สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ CEO Talk เป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel ซึ่งรายการของเราครับจะเปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่เนี่ยแหละครับ ส่งคำถามของท่านมาได้ตามอีเมล address ที่ปรากฏอยู่หน้าจอโทรทัศน์นี้แหละครับคำถามของท่านจะถูกนำมาพูดคุยกันในรายการกับ CEO ที่มากไปด้วยประสบการณ์นะครับ ท่านประธานกรรมการบริหาร บริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินี ไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับวันนี้มีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้าน แต่ก็เป็นคำถามที่อ่านจบแล้วก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจเขาด้วยนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยสมัครกิฟฟารีนเพราะเกรงใจเพื่อน เป็นสุภาพสตรีนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้คิดที่จะตั้งใจทำธุรกิจอะไร เพราะว่าเขาทำงานโรงงานครับ แต่สุภาพสตรีท่านนี้ทำงานโรงงานเนี่ยเขาก็บอกงานเนี่ยก็เยอะมาก แล้วก็ OT เนี่ยก็ดี
คือรายได้ดี
รายได้ดีนะครับ
ค่ะ
แต่พอมาระยะหลังเนี่ยโรงงานเนี่ยเริ่มมีปัญหา เพราะว่าเขาสู้กับค่าแรงที่มันต้องขึ้นตามนโยบายต่างๆเนี่ยไม่ไหว พูดง่ายๆก็คือจำเป็นที่จะต้องลดพนักงานลงนะฮะเมื่อลดพนักงานลงเนี่ยปรากฏว่าเขาก็อาจจะโชคไม่ดี
ค่ะ
กลายเป็นหนึ่งในพนักงานที่จะต้องถูก lay off ก็หมายความว่าถูกเชิญให้ออกจากงานไปนะครับ
อืม ค่ะ ให้ออกค่ะ
เขาก็คิดถึงธุรกิจกิฟฟารีนที่เขาเคยสมัครไว้นานแล้ว แต่มาติดใจตรงคำพูดที่ผู้แนะนำคือเพื่อนเขาเนี่ยบอกว่ากิฟฟารีนเนี่ยขายตรงเนี่ยไม่ใช่งานขาย เขาสงสัยมาโดยตลอดเลยว่าเอ๊ะถ้ามันไม่ใช่งานขายเนี่ยและรายได้มันจะมาจากไหน เพราะว่าคอมมิชชั่นหรือเงินปันผลหรือรายได้ มันก็น่าจะมาจากเปอร์เซ็นต์ที่เป็นสัดส่วนของยอดขายที่เราทำได้ พอจะไปถามเพื่อนผู้แนะนำก็ปรากฏว่าเพื่อนแนะนำผู้แนะนำคนนี้ก็ถูกออกจากงานไปแล้วแล้วก็ย้ายไปต่างจังหวัดแล้วด้วยเหมือนกัน ก็เลยไม่รู้จะไปถามใครดีครับคุณหมอว่าตกลงไอ้ขายตรงที่ไม่ใช่งานขายแล้วรายได้มันจะมาจากไหนกันแน่ครับ
สำหรับ Giffarine นะคะขออธิบายง่ายๆนะคะว่า คำว่าขายเนี่ยมันเป็นคำหนึ่งที่คนไทยกลัวค่ะอาจารย์เอกนะคะ
ครับ
ขายมันถ้าเราหลับตานึกถึงคำว่าขายเนี่ยมันเหมือนกับเซลล์ที่ไปตื้อที่ไปบังคับแล้วมันเป็นงานที่ไม่มีใครอยากจะทำ
ครับ ครับ
เอาเป็นว่ามันเป็นงานที่ส่วนหนึ่งเป็นงานแนะนำสินค้า
ครับ
และส่วนหนึ่งเป็นการแนะนำธุรกิจ
ครับ
และอีกส่วนหนึ่งคือการดูแลคนที่อยากทำธุรกิจให้ทำงานเป็นดีกว่า
อืมครับ
นะคะมากกว่านะคะทีนี้งานแนะนำสินค้าเนี่ยเป็นงานที่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราลบคำว่าขายออกไปเนี่ยการแนะนำสินค้าจากใจเนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยมีความถนัดเป็นพื้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะคะคุณผู้ถามเองเนี่ย หมอเชื่อนะคะว่า ต้องเคยใช้สินค้าที่ซื้อตามห้างร้านมานี้แล้วเนี่ยดี พอเจอเพื่อนที่รักที่ชอบก็อดที่จะเล่าให้ฟังหรือแนะนำไม่ได้
ครับ ครับ
นี่เป็นนิสัยประจำชาติของคนไทยที่มีอะไรจะเล่าให้เพื่อนฟัง
อืม ครับ
โดยเฉพาะเรื่องดีๆ อย่างเช่นบางทีเราสงสารเพื่อนน่ะ เห็นเพื่อนผมแห้งกรอบฟูอะไรเนี่ย แล้วก็จะบอกว่าเธอไปใช้แชมพูยี่ห้อนั้นสิ ฉันใช้มาแล้วมันดี เราเล่าได้ทั้งนั้นแหละ
ครับ
งานของกิฟฟารีนถ้าจะมี part หนึ่งเป็น part ของการแนะนำสินค้า ก็เหมือนกับชีวิตจริงที่คุณเคยทำกับสินค้าอื่น ที่คุณไม่มีรายได้กลับมานั่นแหละ
ครับ
นะคะ แต่ใน Giffarine เนี่ยเราชวนคุณมาเป็นเจ้าของค่ะ เป็นเจ้าของ Giffarine เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของสินค้า เพราะฉะนั้นก็เหมือนคุณแนะนำสินค้าที่ตัวเองเป็นเจ้าของ เอาคำว่าขายออกไปจากใจก่อน
ครับ
นะคะ เอาคำว่าเงินออกไปจากใจก่อน เอาคำว่าค่าคอมออกไปจากใจก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราเล่าให้เพื่อนฟังแล้วเนี่ย เพื่อนใช้แล้วชอบ เราสังเกตดู เพื่อนอาจจะมี2กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยยังไม่สนใจ ยังมี OT ดี ยังมีรายได้ดี
อืม
ยังไม่พร้อม
ครับ
ยังไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะ แต่ใช้สินค้าต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
เราเรียกกลุ่มนี้ว่าเพื่อนที่เป็นสมาชิกผู้บริโภค
ครับ
หรือเพื่อนบางคนใช้สินค้าแล้วดีเนี่ย มีโอกาสไปแนะนำคนนั้นคนนี้ คนนั้นคนนี้ก็ชอบ เฮ้ยกลับมามีรายได้ด้วยเหรอ มันมายังไงเหรอ เพื่อนพวกนี้ก็คือพวกที่มีโอกาสสนใจที่จะทำธุรกิจ
ครับ
คนกลุ่มนี้ก็คือคนกลุ่มที่คุณเนี่ยก็ต้องใช้ความสามารถที่มี ซึ่งเราจะสอนให้
ครับ
upline จะสอนให้ ถึง upline ของคุณไปต่างจังหวัดแล้ว ทางบริษัทที่ศูนย์ใกล้บ้านเนี่ยเขาสามารถหาข้อมูลได้นะคะว่าใครเป็นต้นตระกูลของคุณที่เขาทำธุรกิจอยู่ในละแวกนั้น ซึ่งเขาจะมาดูแลคุณให้นะคะ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยคุณอยากไปเจอคนที่อยากทำธุรกิจ คุณก็จะสามารถคุยกับ upline ต้นสายนะคะ แล้วก็ช่วยกันทำให้เขาทำงานเป็น ทีมงานก็จะเติบโต เงินไม่ได้มาจากการขายสินค้าอย่างเดียว แต่เงินมาจากการที่เราสร้างทีมงานของผู้ใช้สินค้าค่ะ สร้างเครือข่ายผู้ใช้สินค้า ข้อเด่นของ Giffarine ก็คือว่าเมื่อคุณไปชวนใครและใครไปชวนใครต่อๆลงไปเนี่ย นานๆเข้าคุณอาจจะรู้จักเขาไม่หมดแล้ว แต่เราจะไม่ตัดใครจากเครือข่ายของคุณ และทุกคนเขาเข้ามาด้วยหัวใจที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของ Giffarine เขาก็จะใช้ Giffarine เพราะเขาเป็นเจ้าของไงคะนะคะ เงินที่ทุกคนได้รับเนี่ยเป็นเงินที่เราไม่ได้เสียไปในช่องทางที่วางตามห้างร้านค่ะ
ครับ
วันนี้เนี่ยถ้าเราจะเอาสินค้าไปวางตามห้างร้านจะมีค่าใช้จ่ายที่เยอะมากนะคะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากถ้าเทียบกับราคาขายเงินจำนวนเดียวกันนั่นแหละค่ะ
ครับ
ที่ Giffarine คืนให้กับทุกคนตามผลงานต้องพูดคำนี้นะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะ อย่ากังวลนะคะ หมอเองไม่เคยสอนให้ใครเนี่ยขายอย่างเดียวเพราะขายอย่างเดียวเนี่ยความสง่างามของนักธุรกิจมันจะไม่ค่อยเกิด
ครับ
แล้วคนจะกลัวคุณด้วย
ครับ
เห็นหน้าคุณแล้วเขาต้องเสียเงินเสมอเลยเหรอ เขาจะไม่อยากเจอคุณ จะเลี้ยวหนีคุณนะคะ ตรงกันข้ามเนี่ยถ้าเข้าใจตรงนี้เนี่ยและพยายามรักษาความเป็นเพื่อนเนี่ยด้วยการเล่าเรื่องให้เพื่อนได้ประโยชน์ มองนะคะว่าคนเราเนี่ยถ้าเราเดินไปหาใคร แล้วเราสามารถพูดให้เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์ไม่ใช่เราได้ประโยชน์นั่นหมายความว่าเราพูดแล้วเรายังเก็บเพื่อนไว้ได้ไงอาจารย์เอกใช่ไหมคะแต่ถ้าพูดไปพูดมาเพื่อนรู้สึกว่านี่เธอมานั่งตื้อฉันเนี่ยเธออยากจะได้อะไรเหรอเธออยากได้อะไรจากฉันเหรอเธออยากได้คอมมิชชั่นจากฉันใช่ไหมนั่นคือเขาเสียประโยชน์ซึ่งก็ทำให้เกิดงานที่ไม่สำลิดผลไงนะคะ
ครับ ครับนั่นก็ถือได้ว่าจริงๆความเป็นธรรมชาติของการเล่าความประทับใจของตัวเราเองเนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
มันเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ง่ายๆ
ถูกต้องค่ะ
นะครับบางครั้งตั้งใจขายเกินไปเนี่ยกลับกลายเป็นไม่ได้ผลด้วยซ้ำไป
ก็จะดูเป็นแม่ค้าแล้วเพื่อนก็กลัว
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอืม
ครับนั่นก็เป็นคำแนะนำจากคุณหมอนะครับและผมก็เชื่อว่าท่านที่กำลังกังวลอยู่ก็น่าจะคลายความกังวลลงไปได้
สำหรับคุณผู้ถามเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยนะคะอยากจะแนะนำให้ทำงานเร็วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าต้องออกจากงานใช่ไหมคะ
ครับ
คุณออกจากงานก็จริงแต่สายสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณรู้จักยังมีอยู่ถ้าคุณออกจากงานแล้วห่างเหินเข้าไปหลายๆเดือนเนี่ยนะคะคุณจะมีเพื่อนสองพวกค่ะตอนนี้พวกที่ออกไปจากงานพร้อมๆกับคุณกับพวกที่ยังอยู่ในที่ทำงานเดิมนะคะทั้งหมดเนี่ยรักษาสายสัมพันธ์ของการติดต่อเอาไว้นะคะและทั้งหมดก็จะเกิดธุรกิจได้จากเพื่อนสองกลุ่มที่คุณมีค่ะ
ครับ ครับ ครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ท่านที่ถามคำถามนี้ด้วยนะครับและท่านผู้ชมก็คงจะได้ข้อคิดดีๆและก็แนวทางในการที่จะทำความเข้าใจกับธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงให้กับเพื่อนๆได้เข้าใจตรงกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับและครั้งหน้าเราจะมาลุ้นกันว่าคำถามของใครจะถูกนำมาพูดคุยกันในรายการนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมและคุณหมอต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ